ค่ะจ้ะ สรุปคือตกบันไดค่ะถ่ายแต่ท้ายวอล์กค่ะ ความปลอดภัยเต็มศูนย์ค่ะ เธอเขาไว้จอนให้ฉันเยอะไปปะ เธอเขาจะต้องเก็บจอนแล้วจอนฉันเยอะเกินไหม แต่ว่าฝั่งนี้ก็ไม่น่าเยอะถ้าฉันเก็บจอนหมดนิดนึงไหมนิดนึงให้เขาเก็บจอนให้ฉันนิดนึงได้ไหมฉันเก็บเองก็ได้ไม่เป็นไร น่ารักดี ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเก๋กอเก๋ Channel นะคะ เย้ Good morning day 2 นะคะ ทุกคนเป็นไงเราเปิดคลิปกันตรงนี้เลยกับชุดฮันบกฮันใจนะคะทุกคนตอนนี้น้องเก๋กับกี้อ่ะก็คือมาเช่าชุดฮันบกเพื่อที่จะไปพระราชวังนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นเหมือนว่า สาวเกาหลีหนึ่งกลุ่มทุกคนวันนี้มันไม่ได้สวยขนาดนั้นหรอก
แต่ร้านที่สวยก็คือ
ร้านที่สวยมันคือแพงแต่ว่าเนี่ยก็คือแพงเหมือนกันอะไรวะ แต่ว่าถ้ามันถูกไปมันก็ไม่ค่อยสวยปะ
อืม
เราก็เลยแบบว่า
อ๋อ เขาก็เอาโค้ดมาแต่
ไม่เป็นไร
ไม่เปรี้ยวซ่า
กู คนเปรี้ยวอยู่แล้ว-5 องศานะคะทุกคน ไม่มีเสื้อโค้ทค่ะ
เป็นไงจึ้งจึ้ง
คนก็จะเป็นอย่างนี้เฮ้ยกี้อันนั้นน่ะที่ว่าตืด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 
ฮะ ตื่น ตื่นตื่น
ไม่ใช่
ทำซาวเองเลยเหรอ
ที่มันเป็นแบบว่า
ใช่ใช่
โวกไอโวกอะ
อ่า
ไม่ใช่แต่ว่ามันต้องทำเป็นโทรศัพท์ไง
อืม
อันนี้มันไม่ใช่ไง ทุกคนเดินไปพร้อมกัน คือฉันมีความแบบว่า แคลงใจนิดหน่อยว่าน้องเขาปล่อยจอนเยอะไปปะ คือเขาปล่อยจอนให้เก๋เยอะมากเลยอะทุกคน <gasps> หนาว หนาวมากแม่
พลาดแล้ว
หนาวมากแม่
มีสิทธิ์แข็ง
ไม่เป็นไรหรอกมั้งมันอยู่แบบเดียว เช่าแค่2 ชั่วโมงนะคะ
이에 따라 수문장을 임명할 때에는 경주에서 서방 4품 이상의 고위직 무관들을 추천하며 이를
嗯。
문 또는 도성문을 지키는 최고 책임자로서 왕실의 안녕은 물론 국가 안위를 수호해온 중요한 직책입니다. 조선시대의 법전인 경국대전에 따르면 Kyeongbokkung의 정문인 광화문을 파수하는 군사들은 약 70여 명으로.
อ่ะฉันก็ มาแล้วนะ ว้าวมองไม่เห็นอะไรเลย
เต้นแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวดิเปลี่ยนไวไป
หลับตาทุกรูปเชื่อกู อ้าวทุกคนตอนนี้คือแบบว่าหนาวมาก มือแข็งไปหมดดูเดี๋ยวมันแดงหมดแล้วนะคะ คือมาถ่ายรูปตรงสระน้ำแบบนี้ นั่นแหละ น้ำยังเป็นน้ำแข็งเลยทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่ใหม่กันนะคะ เรามันต้องไปคืน 11:50 อ่ะ ตอนนี้จักโมง เราลืมอะไรไหมคะเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวไปบ่อน้ำฝั่งนู้นก็ได้น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกูว่าเพราะว่ามันต้องมีสอง
ตอนนี้จัก โน่นไง
อืมโอเค
โอ้ยแต่ว่าไปแค่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ประตูเขียวเอ้ย
แค่ตรงหน้าวังก็ได้ จะไปทะลุมิติที่ไหนคือทุกมันมีคอนเทนต์เยอะเกินอะเยอะจนแบบว่า <laughs> ถ้าฉันทำมาไหนก่อนนี้นะ สรุปคุณไม่ได้ทำสักอย่างนะ ไหนอะมึงเอาเสาไหนวะเลือกเสาละดูจมูกแดง ทุกคนเดี๋ยวเก๋ขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะกรุบกริบแล้วก็เดี๋ยวจะรีบเอาชุดไปคืนแล้วก็ไปกินข้าวกันนะคะทุกคน <laughs> ตลกอ่ะคลิปนี้ตลก มึงกดกล้องยังไม่ได้เลย
ดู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 หนึ่งสองฮับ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 เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ ปาม ใจก็อยากลองเกงเนี้ยเพราะว่าสีมันดูน่ากินไงมันดูไม่จืดชืดเพราะคนส่วนใหญ่บอกว่าที่กินแบบธรรมดามันดูจืดชืดมาก
어떻게 하는 겁니까?
อุ้ยนุ่มมาก
แล้วก็ละลายไปเลยปะ
นุ่มมาก
มันเป็นน้ำแข็งไง
เกล็ดน้ำแข็ง
อืมแต่มันไม่ละลายไวเพราะว่าอากาศเย็น ปกติถ่ายรูปเล่นแบบเนี้ยละลายไปนานแล้วปะ
ข้างล่างมันส้ม
ก็เธอเฟซนั่นแหละ
ข้างบนเหมือนจะเป็นแบบ ชาโอ้มันเป็นชาส้ม
อืม
ชาส้มอร่อย สวัสดีค่ะทุกคน กินไปครึ่งอันแล้วนะคะเพิ่งสวัสดีตอนนี้เกอยู่ที่ คาเฟ่เป็นตึกสีน้ำตาล คนก็ฮิตมาที่นี่แล้วก็ขนมเยอะมากขนมน่ากินมากใช่ไหม ที่เห็นภาพไปนะคะ คือมันน่ากินมากนะคุณ แล้วก็ที่เนี่ยเขา เติมขนมตลอดเวลาตรงถาดขนมอ่ะไม่เคยว่างเลยนะคะทุกคนก็คือเขาจะเติมตลอดเวลาคือแบบขนมสต็อกแน่นแน่นแน่น คนก็จะเยอะนิดนึง
แล้วปากวะ
เฮ้ยฮานาดูเซล เราจะอยู่ที่นี่ประมาณวันหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็จะไปคาเฟ่ต่อ <laughs> คือแบบว่าคาเฟ่ซ้อนคาเฟ่แล้วก็ซ้อนคาเฟ่แล้วก็ซ้อนคาเฟ่นะคะอุ๊ยวันนี้กินเยอะอ่ะอุ้ย day two กินเยอะไปเปล่า
อืม เบาเบาไหม เบรกไหม
เบาหวานนะ
อืม
โอเคทุกคนเหมือนเดิมเราขอทานก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่นะคะทุกคน ฉันอยู่ที่นี่ฮับจองหนาวมากกำลังจะไป YG นะคะ ก็คือ วันนี้ศิลปินไม่อยู่ค่ายกันสักวงนะ มันเป็นงานประกาศรางวัล แต่ก็ยังจะอยากจะมา งงเหมือนกันว่ามาหาใคร มาทำไม มาก็ไม่เจอศิลปินนะ มาทำไม ไม่รู้ งง หนทางเราอีกยาวไกลครับ ไปทางนี้ 700 กว่าเมตร Let's go
둘, 셋. 이마야, 안녕하세요, aespa입니다.
ทุกคนตอนนี้แกอยู่ที่ บาร์นะคะ เป็นแบบ ร้านกินเหล้ากรุบกริบ นะคะ แล้วก็คือก่อนหน้านี้ไป yg มา แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปอะไร เพราะว่าเก๋อะสั่งน้ำกินไม่ได้นะคะ เพราะว่า ไม่มีการ์ดเนาะเป็นการ์ด
อืมใช่ใช่ใช่
เขารับเฉพาะการ์ดอะเขาไม่ได้รับเงินสดอะค่ะ ก็เลย ไม่สามารถที่จะกินน้ำที่นั่นได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้คือ yg ไม่มีศิลปินอยู่เลยสักคนก็คือไม่รู้จะรอดูใครนะคะ เพราะว่า
เขาไปงานประกาศ
เทเชอร์ก็ไปงานประกาศรางวัลนะ ก็ไม่มีใครอยู่ ก็โอเคไม่เป็นไรก็เลย มาที่นี่เลยนะคะ เป็นแบบบาร์นั่งชิลอะไรเงี้ย คือแบบของกินน่ะน่ากินมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มาเป็นจุดประสงค์แบบจุดประสงค์เลยอะก็คือแบบว่า aespa มาถ่ายรายการที่นี่แล้วคือแบบ aespa กินอะไรก็น่ากินไปหมดอะแล้วก็เลยตามมานะคะ ซึ่งอันนี้อร่อยมากที่วินเทอร์กินนะคะทุกคนอร่อย อร่อยสุดๆ คนก็คงจะ อยู่แค่ที่นี่แหละเป็นที่สุดท้ายของวันนี้นะคะ ทุกคน เก๋ก็คงจะไม่ได้ไปที่ไหนเพิ่มแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่นี่ แล้วก็กลับบ้านเลย ไม่มีอะไรมาก
แสง หรือว่าไฟ
เดี๋ยวเก๋จะถ่าย อาหารที่สั่งมาให้ดูนะคะ คือมันเป็นแบบถาดค่อนข้างใหญ่ ก็ถือว่าน่ารัก
อเมริกาโน่
ไม่มีจานรองเหรอ จานรองให้หน่อย
ลืม
โคมาโว
โทษ
ว้าวเท
นี่ไหม เอ้ย เอาอีก
มีดเอาไว้นั่นก่อน ไม่มีที่วาง คือเจ้าของร้านไนท์มากอะ
ค่ะ
คือแบบ friendly แบบ มันจะคลุกอารมณ์ข้าวกระเทียม
ข้าวผัดกระเทียม อารมณ์นั้นเลยแหละ
อารมณ์นั้น ปีกไก่เหรอ น้องคือใครอ่ะ
ชิมก่อนหมูหรือเปล่า
ไก่ น้องเป็นไก่นะอร่อยนะ
อร่อยอ่ะ อืม
ได้ทั้งไฟเบอร์โปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตทุกคนครบมากถาดนี้
อาหารห้าหมู่
สุดยอดราคา 38,000 วอนนะคะ ข้าวผัดอร่อยเลย อร่อย
พูดเลยว่าเซตนี้คืออารมณ์แบบ บาร์บีคิวอะBBQ
ปลาหมึกครับปลาหมึกปลาหมึกครับปลาหมึก อร่อยอ่ะผัก
อืม ดีนะที่เอาหอยโชยุ ไม่มีใครเห็น
โอเคค่ะสำหรับ day 2 วันนี้นะคะ ก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าเก๋จะไป enjoy eating กับเพื่อนแล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้น้องเกดด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เกดในคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอันยอง คนน้องเกดกำลังจะกลับห้องนะคะ แล้วก็น้องเกดก็จะแวะไปซื้อของที่เอาไว้ถ่ายท้องอ่ะทุกคนน้องเกดไม่ถ่ายมาหลายวันแล้ว คืออันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะคะ ประเด็นก็คือร้านแรกอ่ะ ราคาถูกมาก ทุกอย่างถูกมากเว้ย แล้วคือแบบน้องเก๋อะ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าแบบแค่ดูราคาก่อน แต่ทีนี้พอมาเจอร้านใหม่ ร้านใหม่คือแพงกว่าประมาณ1,000 วอน100 วอนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ซื้อ
แต่ซื้อทันทีแบบ
เพราะ
รีบหยิบรีบไปที่ตู้แล้วหยิบมาจ่ายตังค์ก็คือ พนักงานหล่อมากทุกคนหน้าตาเหมือนเจอะเจแฟนต้าเหนิงอะ หน้าตาเหมือนเจมาก นั่นแหละทุกคน